คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้หลังจากที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วคาลิสโต้ก็นำนักเตะของเราลงซ้อมทันทีแบบเข้มซะด้วยล่ะครับ ทำให้บรรยากาศในการซ้อมเมื่อวานเนี้ยถึงแม้ว่าจะดูเข้มและหนักพอสมควร แต่ด้วยรูปแบบการซ้อมที่ดูแปลกและแตกต่าง ก็ทำให้นักเตะของเราสนุกสนานกับการฝึกซ้อมในเมื่อเย็นที่ผ่านมาครับ คาลิสโตอดีตกุนซือทีมชาติเวียดนามคนนี้นะครับแหมเวลาทำงานต้องบอกว่าเนียบเข้มและจริงจังแบบสุดๆ ก็ทำให้ทีมเมืองทองของเรายกระดับความเป็นมืออาชีพขึ้นอีกเท่าตัวเลยล่ะครับ นี่ครับบิ๊กเป้ฮะก็ยังยืนมองดูอยู่ห่างๆครับ แหมคุณผู้ชมครับชักอยากจะเห็นสุดสัปดาห์นี้แล้วล่ะครับระหว่างทีมเมืองทองของเราในการเปิดบ้านยามาฮ่าสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือไทย FC นะครับ เพราะว่านอกจากว่าเราจะได้ตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศของสนามยามาฮ่าสเตเดียมที่เปิดใช้งานในฟุตบอลถ้วยไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกแล้วนั้น เราจะได้ตื่นตาตื่นใจกับกองเชียร์ของเราไม่ว่าจะเป็นโซนอุลตร้าเมืองทองหรือว่าโซนเอ็นนะครับที่พร้อมจะกดดันคู่ต่อสู้ของเรา นอกจากนั้น เรายังจะได้ตื่นตาตื่นใจกับฟอร์มการเล่นของนักเตะของเราในแบบฉบับของทีมเมืองทองครับ ภายใต้การทำทีมของ coach ที่มีสีสันอย่าง coach คาลิสโตคนนี้แหละครับ
Yes, it was a good training. It's first training. We don't have understanding
คาริสโตก็บอกว่าในการซ้อมมาแรกนี้ก็โอ
together.
เคครับแต่
They must
ว่าก็ต้องใช้เวลา
understand more the coach, and they must understand more the player.
ในการปรับตัวช่วงแรกๆนี้
But they follow what I want,
ในส่วนของนักเตะที่ต้องเข้าใจ coach และ coach ก็ต้องเข้าใจในความรู้สึกของนัก
and they follow well. This is important.
เตะแต่วันนี้นักเตะทีมเมืองทองของเราก็ปรับตัว
I think it's a different time,
เข้าการฝึกซ้อมได้ อย่างรวดเร็วครับ
so the players must make adaptation.
คิดว่าใช้ เวลาอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองผมก็ได้ถามคาลิสโตไปนะครับประหลาดใจไหมกับการเปิดตัวในวันนี้แล้วก็มีสื่อมวลชนให้ความสนใจในตัว
I'm very happy with this.
เขามากมาย
Yes, it's a surprise for me because
เลยคาลิสโตก็บอกว่ารู้สึกแปลกใจนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นที่
when I work in Portugal before, I work in Portugal and Vietnam.
โปรตุเกสหรือที่ เวียดนาม เนี่ย งานที่มี สื่อมวลชนเยอะๆแบบนี้ต้องเป็น
Normally, only in the
อีเวนท์ที่ใหญ่
great, great events, we have
มากๆครับ แต่การที่สื่อมวลชนมาให้ความสนใจในตัว
so many press
เขามากแบบนี้นั้นก็
in the press conference.
ยิ่งทำให้
But it's good because it shows the interest
เขารู้ว่าเขาต้อง มีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นเป็น
for the people
ทวีคูณครับ
to the football. So it's more responsibility I feel when I look with more
เขาก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าสื่อมวลชนเป็นส่วนสำคัญในวงการ
press, because more press,
ฟุตบอลเพราะว่าสื่อมวลชนคือ
more people read.
กระบอกเสียงของวงการฟุตบอลอย่างแท้จริงครับฉะนั้นเรา
It is good. The football needs the press.
ต้องรับฟังความคิดเห็น
The press is the voice of the football.
ของสื่อมวลชนครับสุดท้ายนะครับผมก็ให้คาริสโตนั้นฝาก
As I
อะไรถึงแฟน
want to say that
บอลเมืองทองของเรานะครับคาริสโตเขาก็บอกว่า
we stay here to serve the club
เขามาที่นี่เพื่อทำให้ แฟนบอลของเรามีความสุขนะครับ
and to give happy days to the fans.
และถ้าเกิด วันหนึ่งวันไหนนั้นทีมเมืองทองของเราไม่ชนะนั้นก็ไม่ได้
If sometimes
หมายความว่าทีมเมืองทองของเรานั้นเป็นทีมที่
we cannot win,
ไม่ดีนะครับ
the fans must know
แต่เพียงเพราะว่าวันนั้นเรา
every time
พยายามอย่างถึงที่สุดแล้วและเขาก็สัญญาครับว่าจะนำความสุขมาให้แฟนบอลเมืองทองของเราในทุกๆสัปดาห์ครับ
we will give 100% in the field.
ก็ เป็นอีกวันหนึ่งสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่สโมสรนะครับ แต่ เช่นเดิม สโมสรเปลี่ยนแปลงเพื่อเป้าหมายที่ดี เป้าหมายที่ดีขึ้น เป้าหมายที่ยากขึ้นนะครับ เราต้องการความสำเร็จมาสู่สโมสรนี้โดยเร็วไม่ต้องการความสุขมาสู่แฟนบอลของเรา เราต้องการเห็นทุกคน ชื่นชอบกับฟุตบอลที่นี่ ชื่นชอบกับทีมที่เขารักและสนับสนุนเช่นนี้ นี่ก็เป็นอีกครั้งที่ทางเราตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ พิจารณาแล้วถึงความเหมาะสมเราเชื่อว่าคนจะได้เห็น ความมุ่งมั่นของ coach เอนริเก้นะครับก็อยากให้แฟนบอล support ด้วยผมเชื่อว่าเรามาถูกทางที่เลือกเขารู้จักผู้เล่นของเราดีเขาสร้างทีมจากทีมเล็กๆก้าวมาแชมป์ของวีลีกเขาทำทีมเวียดนามทีมชาติเวียดนามจนประสบความสำเร็จในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับโชว์ผลงานที่ดีใน ฟุตบอลเอเชียนเกมผมเชื่อว่าผลหลักๆเนี่ยแล้วความที่เป็น coach ที่ไม่อยู่นิ่งเขาประกาศตัวเองเลยว่าเขาเป็น coach ที่ทำงาน 25 ชั่วโมงนะครับนักเตะหรือ สตาฟ coach คนไหนสามารถติดต่อเขาได้ตลอดเวลานะครับเขานิยม คอนเซปต์ของการเปิดรับฟังความคิดเห็นทุกคนสามารถ walk in เข้าหาเขาได้เขาพร้อมที่จะแก้ปัญหานะครับผมเชื่อว่านักเตะกำลังได้ไอดอลได้ผู้นำที่ทรงพลังนะครับเราก็เชื่อว่าสโมสรเราคง มองเห็นอนาคตที่สวยงามเพื่อต่อยอดจากความสำเร็จที่เราทำมาโดยตลอดเราทุกคนในสโมสรเนี่ยพร้อมที่เหนื่อยยากที่สุดเพื่อรักษาสถานภาพความเป็นผู้นำความเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้เพื่อให้กับแฟนบอลที่เป็นเจ้าของเมืองทองยูไนเต็ดทุกคนครับเรากำลังก้าวเดินต่อไปข้างหน้าครับ
คงไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแล้วก็สนิทกันมากแต่ดูจากเพื่อนๆในทีมที่เวียดนามเขาเล่าให้ฟังก็เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่เข้มข้นแล้วก็จริงจังกับการทำงาน
อืม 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 อืม
นะครับแต่เขาเป็นคนสนุกสนานหลังเกมเขาเป็นคนสนุกสนานแต่ว่าเขาจะในสนามเขาจะซีเรียสเขาจะซีเรียสมาก
อย่างวันนี้มาถึงก็เข้มเลยใช่ไหมครับ
ครับมาถึงก็ซ้อม ก็โอเคครับเขาซ้อมสนุกดีฮะแล้วก็นักฟุตบอลก็ตอบรับเขาเป็นอย่างดีก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรผมว่าน่าจะปรับตัวเข้าหากันง่าย
เออ อือฮึคือการซ้อมที่สนุกมันทำให้นักบอลอยากจะซ้อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับดูจากการซ้อมวันนี้ก็เห็นแล้วว่านักบอลทุกคน
อืม
อยากที่จะเล่นบอลนะครับ ไม่มีใครแบบเห็นบอลแล้วไม่อยากเล่นผมคิดว่าการซ้อมแบบนี้คือนักบอลมันมีความมุ่งมั่นกันทุกคนมันก็น่าจะทำให้ดีทีมเราดีขึ้น
อือฮึแมตช์กับท่าเรือมั่นใจว่าเราจะกลับมาได้
คือยังไงทีมเราก็ยังเป็น
อืม
เมืองทองนะครับแล้วเราก็เล่นในบ้านผมว่า โอกาส3แต้มเราต้องทำให้ได้นะครับเราเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลต่อหน้าอุลตร้าเมืองทองทุกคนเราน่าจะเก็บ3แต้มและทำให้เขามีความสุขได้หลังจากที่เราผิดหวังมาแมตช์ที่แล้ว
อืมตัวแบนกี่นัดครับ
ผมแบนแมตช์เดียวครับแล้วก็แมตช์หน้าก็เล่นได้แล้ว